ชื่อเด็กหญิงธมนวรหา หนูเป็นตัวแทนของสีเหลือง หนูจะมาเต้นเมล่อนค่ะ
อ่ะเต้นเป็นเต้น
พร้อมครับ
สีเขียวผ่านไปต่อไปสีเหลืองเอาดูที่ใครจะมันกว่ากันเร็วเออ เฮ้ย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 
เพื่อนแต่ละคนนี้มันคืออีเมอะหอยใหญ่
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ไอ้ก่อนเอ้ยว่าที่วะกูดูแล้วอะ
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเซ็ตตุ้มเลงแน่ๆเชียว
เอาแตงกวาหน่อยแตงกวา
มันกำลังแรงแรงแรงมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ขวดสองก็มาขวดสิบก็มาทำไมไหว
เฮ้ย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 
มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว
เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาก่อน ก่อนเลยแหมมึงนี่
อีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เอ๊ะอ้าว
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เมาแล้วก็เรือเกรงใจเพื่อนๆบ้างไหมอีเมช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ว
เอาลูกหลานใครดูเอานะ
โอ้ยเมาแล้วก็ขันหูอะไรยุกยิกไม่รู้
แต่เก่งทุกคนนะ
เอาละเดี๋ยวราหูอีกกลึบสองกลึบจะดีไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย สู้เขาสิวะเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลยอย่างนี้สิวะ
โอ้ ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกต่องสิทธิ์ฉอย เวลาแทงนุกอะผมก็ไซอ่ะ เวลาไปเจอเมลอนอะผมอยากกดอะหมายถึงกดไลค์อะชวนจ้าขึ้นหูไปดูจ้าทิ้งจ้าสักทีได้ไหมอะโอ้ยทิ้งน้องน้อยอะเสียวท้องน้อย ผมนับแบงค์พันไม่ได้นับแบงค์ร้อยอะเล่นร่อนเอวเหมือนกันลิฟกับออยอยากจับเมลอนมาซอยอะแล้วก็หั่นแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยอะเซเลยก็ปอยเซเลยก็ปอยจริงๆเนี่ยดับเป็ดจริงนี่เมลอนก็ซอยผมรัก
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย สู้เขาสิวะเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย อย่างนี้สิวะเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย สู้เขาสิวะเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
อ่าฮ่า
เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
สีเขียวอิจฉาแล้วอ่ะ อาเสียงตบมือให้กับเด็กๆหน่อยแล้ว